ตั้งแต่เป็นคนดังอ่ะก็ต้องทำใจก็ทำใจได้ เหนื่อยมากเลย รู้สึกว่าแบบว่าเครียดมากนิดนึงเพราะตอนนี้ก็มีอีพี่หนวดจ้าทำคลิปออกมาจ้าวิอยากจะเย็ดกูใจจะขาด ดอกบ้ากโอ้ยพูดถึงกูขอเย็ดไม่เย็ดโอ้ยก็มีความสุขอยู่ไรก็คลิปไปลงอะไรก็โอ้ยเอยอะไรเอยรู้สึก happy มีความสุขมากรู้สึกว่าโอ้ยฉันมีความสุขอะไรขนาดนี้แบบเป็นคนดังต้องทำใจนิดนึงอะเด่นดังรวยแบบว่าไปไหนก็ต้องลำบากนิดนึงเพราะแบบว่าประมาณว่าคนก็จะขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันก็รู้สึกดี happy แบบมีความสุขอะเนาะมันก็ต้องทำใจนิดนึงอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ทำใจได้ค่ะก็อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเจอนะที่ไหนขอถ่ายรูปได้นะคะเข้ามาทักทายได้ในไม่หญิงนะจ๊ะมีความสุขความ อารมณ์ดีค่ะก็แบบ ก็มีคนถ่ายรูปก็ยังรู้สึกแบบเออ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่หยิ่งนะจ๊ะเข้ามาได้นะจ๊ะบ๊ายบายก็รู้สึกดีแบบตอนนี้มีแต่คนอยากจะขอมีอะไรด้วยรู้สึกแบบโอ๊ยตายแล้ว ไม่พอสิตอนนี้รู้สึกเออมันไม่พอร่างกายเราอะเนาะ บ๊ายบายค่ะดีค่ะ